ข่าวค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่ 5 จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 22 เมษายน ถึงวันอาทิตย์ที่ 24 เมษายน 2565 ค่ายครั้งนี้มีชื่อว่า ดับร้อนที่ใจ ดับไฟกิเลส ซึ่งมีผู้มาสมัครเข้าค่ายหน้าใหม่จำนวน 21 คน ผู้มาสมัครเข้าค่ายคนเก่าจำนวน 116 คน รวมเป็นจำนวน 137 คน บรรยากาศในค่ายครั้งนี้เต็มไปด้วยความคุ้นชินในความเป็นญาติเป็นมิตรในหมู่ญาติธรรมทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า ท่านนักบวชได้นำคำสอนที่สัมมาทิฏฐิมาให้ปัญญากับพี่น้องชาวค่ายอย่างอบอุ่นและแสนประทับใจ
ที่เข้าค่ายเนี้ยเมื่อ เรารู้แล้ว รับรู้แล้วได้เห็นว่าอ๋อที่เราทำมาที่เราผ่านมาเนี่ยมันทำผิดมาตลอดเดินทางผิดมาตลอดเลยและตอนเนี้ย2 วันเนี่ยเหมือนว่าเราตายไปแล้วนะ พอมารู้แล้วเหมือนว่าเราตายแล้วเราเกิดใหม่เลยค่ะเหมือนเกิดใหม่แล้วก็เหมือนว่า เกิดใหม่แต่ไม่เด็กนะคะแก่เลยเงี้ยแล้วสะสมกิเลสไว้ตั้งกี่ปีอย่างเงี้ยค่ะและหลังจากนี้หน้าที่ของตัวเองนะคะของตัวเองก็คือจะล้างจะขัดจะขูดจะฆ่ากิเลสของตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
ค่ายครั้งต่อไปมีชื่อว่า ตื่นรู้สู้มารเบิกบานแบบพุทธ จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 ขอเชิญท่านผู้สนใจสมัครเข้าค่ายชาวอโศกออนไลน์ โปรดสแกน QR Code เข้าร่วมกลุ่ม LINE Open Chat นี้ได้เลยครับ